ถูกต้องครับตัดทอนลูกการคูณนะใครตัดทอนกันได้ให้ตัดทอนก่อนเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปตัดทอนให้มันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำตอนที่คูณไปแล้วเลขมันจะเยอะใครจับคู่ตัดทอนกันได้ครับหกกับแปด หกกับแปดแม่อะไร แม่สองถูกต้องนักเรียนจำไว้นะเวลาที่เราจะตัดทอนให้เราเอาแม่สูตรคูณที่เราจะตัดไว้ในใจ แม่สองใช่ไหมเราจะเอาสองหารทั้งเศษและส่วน สองอะไรได้แปด
สองสี่
สองสี่แปดสองอะไรได้หก สองสามหกเพราะฉะนั้นด้านบนจากแปดกลายเป็นสี่จากหกกลายเป็นสามเพราะเราหารแล้วทั้งคู่ถูกไหมครับอ่ะเราตัดทอนเสร็จแล้วครับข้างบนเหลืออะไรลูก เหลือห้ากับสี่ได้ ยี่สิบ แล้วข้างล่างล่ะครับ เก้า สามได้ยี่สิบเจ็ดเรียบร้อยไหมยี่สิบส่วนยี่สิบเจ็ดนี้ตัดทอนได้อีกป่ะไม่ได้แล้วเพราะเราชิงตัดไปตั้งแต่ขั้นตอนนี้เข้าใจนะอ่ะจดลงไปครับ